คือกินข้าวก่อนครับ
อ้าวนี่เข้าหวานนี่ข้างนี้
ก่อนจะกลับบ้าน
อย่าเปล่าเรื่องของหวานนั่นนะบนที่ข่าวเรื่องของหวานมาลายแล้วของหวาน
ฝากกดติดตามช่องแบบของกร channel แน่นะครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีครับมื้อนี้ ฤกษ์งามยามดีครับ พี่น้องเพิ่น จะยกบ้านใหม่ครับดีครับกำลังจะยกครับ คือยกแบบสมัยโบราณครับ ให้พี่ให้น้องมายกซอยกันครับ คือก่อนสิยกก็ต้องทำพิธีก่อนครับ ครับนี่ครับ ยกเสาแบบสมัยโบราณครับ แบบซอยแห้งกันครับ
ไม่สอดข้าง
คือเราบ่ได้ใส่รถเครนครับ
ไปสอดไม่ไปสอดสวนนั่น จะไม่เจ็บแล้วนั่นไปสอดนั่นสวนนั่นเดียวหลายนั่น เออสอดไปก็เลยฮะสอดไปสอดไป สอดใส่ยาง เออนั่นแหละ
นี่คือความสามัคคีกันครับ
ไม่ไรตัวหรอก
ครับ
ลองเด้ออย่าหักนะหัก
แต่ว่าไม่ตัวนี้อย่าหัก
นี่ครับคือพิธี ทาง ภาคอีสานครับ ก่อนเพิ่นสิยกเสาเพิ่นก็
เออเออเอาลงเถอะเอาลง
จักบาทก็ได้
แล้วแต่
มีของมาลง
เขาก็ยังมีส่วนร่วม
เออ เออ
นี่
เอา
เอาใหม่
เรียกเขา พ่อได้ดิพ่อแล้ว ผม
นั่นเอาลงต้นนั่น
ครับคือใบ บัว ใบมะนำเต่าครับ เพิ่นล่องก้นหลุมครับ นี่ครับคือ เจ้าของบ้านเพิ่นครับ ครับคือก่อนที่ยกเสาก็ต้อง สรงน้ำหอมให้เสาก่อนครับ ผู้เฒ่าผู้แก่ สรงน้ำก่อนครับ
เออ
จะเอาเสือกมาดอกกับเพิ่นบ่แน่น เพิ่นเฮ็ดซะก่อน
เอาผูกบนจุกูหมูสีนี่เนาะ
บ่บ่บ่เอา
ผูกบนจิกีนางนาคนี่เนาะ
บ่
ผูกว่างามไอ้ตาคอยท้องเงินนี่เนาะ
เออเอาตัวนี้ละเพราะมันมา
เอามามัด มัด
คักบ่ง
มัดเรื่อง
เอาใส่บ้างนี่บ่ดู
เออเอาให้แน่นเลย
นี่ครับคือ
ใส่เดียวก็ได้เออใส่เดียวก็ได้
เหงาอยู่ดิ
เออ
เนี่ยก็ไป เรียนไป
มันแล้วแล้วนะตั้งเขามัน มาโลด มันตั้งแน่นเลย จังสิไปหดเสานั่นจังสิ
แน่โลด มาอัน พ่อ พูดว่าเสือเฟื่องนะเสือเฟื่อง
เขาใหญ่เกี่ยวเขาแล้วว่าเดี๋ยว
ครับนี่คือตอนนี้กำลังยกเสาครับ ครับนี่ครับยกเสาแบบบ้านๆครับ
เออให้เข้าไปเข้าไปเออ เออไปทางไหนเขาก่อน
จะมาคือได้มองดีเลย
มองมันดีมองดีมองข้ามมองคูนมองไปรางวัลที่หนึ่ง
อยู่
อยู่ซะก่อน
ลำรวยๆผู้มาย่อน้ำกัน
ผู้ที่
ตะปูทีตะปูทีตะปูทีใส่ลูกละ ปูทีมาตอก ให้พ่อเลยพ่อ
พี่ดิ
ให้ลูกให้เพิ่น
เอาคอนมา
ถือขอนมาแล้วจะทีมไหนเสาน่ะ
นั่นเอาคอนมาคอนจะขอนนั่น
คืดบางทักตอนนี่ขั้นข้ามนี่มันสิย่อ
ตัวนี้ยาย
ถุงละสองไง
มาใส่
มาเนี่ยพญาไส้มาสอง ก็ยืนตรงนั้นแหละค่ะยืนตรงนั้นเลย
เขาบอกสงสุดแต่เงาหอดปลายเนี่ย
นี่พญาไส้
พยานเบิดหลายพุ่นฟาดแต่เงาสุดปลายปัด
พูดไปนะพูด
สมแต่เงาหอดปลาย
เกี่ยวก็ต้องพูด
น้ำมามาหน่อยแล้วฝานเป็นโอ่ง
นี่ก็ดีแล้วซักซิดแล้ว
โอ่งบ่เป็นยังหรอกมันบก
น้ำทิพย์
ลูกหลานหลายเด้ เฮ็ดแหงเฮ็ดแห้งได้ไหมมื้อนี้มันอยู่ซุ่มๆเย็นๆมีหยังนี่ละคนมาหัน
น้ำหมดไหล
เพิ่นก็บ่ให้เจ้าภาพยามได้บ่ได้ทางยาม
กินเย็นนี่เนาะ
เออ
เจ้าภาพยามมันบ่คูณเด้มันบ่หมาย
พูดไปใช้ไม่ลาดมันได้นี่
ใส่ล้านมันได้คนเงินล้าน
เอามาทางใจ
จ้า
เอามา
ใช้จักล้านแล้วสองล้านล้านเดียว
สองล้านหมดแล้ว
อ๋อ
พันล้าน
ทั้งยามกินยามทานแล้วย่านแต่ว่ามันย่านจะได้หลายๆมันบ่ได้เด้ว่าบ่ค่อยบ่
ไปใช้เป็นล้าน
หลายได้แล้วก็ทานยังบ่ทานหลายอยู่ ทานหลายก็ได้หลายเด้
จำอยู่บ่แจว
มาลูกหำ
นี่ครับสำหรับการ มาขับคูณน้ำเพลินคือ กินเขาวครับวันนี้
เฮ็ดเอาหมองมันง่ายเนี่ยมัน
ครับคือยกเสาแจครับ
บ่เครื่อง อ่า
คือรวมพลังกันครับ เพราะว่าเฮา ยกแบบสมัยโบราณครับ
แม่ว่าจากขา จากขาตรงนี้ จับตาตัว นี่นี่ไอ้เกิด
ตั้งหัวนี่ไม่เนาะเบาเบาเบา
ไอ้เกิด พ่อพ่อ
ครับนี่ครับคือต้นสุดท้ายครับ คือต้นที่สิบครับปกติสิบสองต้นแต่ว่าเพิ่นบ่ใส่เสากลางครับ ครับคือการรวมพลังของพี่น้องบ้านดอนซี่ครับ ตำบลดงรังอำเภอลืออำนาจจังหวัดอำนาจเจริญครับ คือยกเสาบ้านแบบสมัยโบราณครับ
เอาเสาดิ บ่ได้ข้ามซ้ำขึ้นแล้ว
ครับคลิปหน้าผมจะมาตามต่อการทำหลังคาบ้านของเพิ่นครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและ กดติดตามครับขอบคุณครับสวัสดีครับ คือกินข้าวก่อนครับ ก่อนจะกลับบ้าน
อย่าเปล่าเรื่องของหวานนั่นนะมันที่ข่าวเรื่องของหวานมาไล่แล้วของหวานมาไล่ได้ดอก
จักแล้วบัดนี้ว่าไปทาโลด
ให้กินข้าวกันแน่
บ่
รอบนี้ได้เรื่องของหวาน
บ่ กระติกน้ำเฮาล่ะ ไม่เท่ามาไม่ไม่เท่า
ฝากกดติดตามช่องแบบของกร channel แน่นะครับผมขอบคุณครับ